สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ ตอนนี้เที่ยงเที่ยงเกือบจะบ่ายโมงแล้วค่ะนะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ อากาศก็กำลังแดดร่มลมตกนะคะ มีแดดมาบ้างเนาะ แล้วก็มีร่มๆค่ะ เพราะว่าเมื่อคืน ฝนตกด้วยนะคะ ก็ทั้งร่มทั้งแดดสลับกันไปมานะคะ ค่ะ เราก็เลยออกมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูค่ะ อัปเดตสวนกุหลาบ เพราะว่า เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายนะคะ ทุกคนไปทำธุระในเมืองมานะคะ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมคะ เราเอาอ่างบัวออกแล้วค่ะนะ นี่ค่ะ ก็เลยเอาอ่างน้ำนกมาใส่แทนค่ะ นี่ค่ะ อ่างน้ำนกเนาะ ประมาณนี้นะคะ เอามาแต่งสวน ประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้วันนี้ก็มีกุหลาบนะคะ ก็ยังสวยอยู่ค่ะ แต่ว่าหลายๆดอกหลายๆต้นก็เริ่ม ที่จะ เฉากันไปแล้วนะคะ คอตก แล้วเมื่อวานนี้ก็ฝนตกหนักค่ะ ก็มีหลายกิ่งหลายดอกนะคะ ที่หักไปนะ นี่ค่ะ กระต่ายน้อยน่ารักไหมคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากมาโซระต้นนี้นะ ยังคงบานสวยเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามีบางกิ่งบางดอกที่หักเนี่ยค่ะ ดอกนี้หักค่ะทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ ดอกนี้หัก กิ่งเขาเล็กนิดนึงอะค่ะ เนี่ยค่ะ เหลืองเฉลิมพระเกียรติเราก็เก็บออกไปแล้วนะคะ ดอกไหนที่โทรมๆนะ เนี่ยค่ะ เขาจะได้ไม่ร่วงนะคะ แต่ก็ยังมีบางกลีบค่ะที่ร่วงไปแล้วนะ เมื่อวานนี้ก็ทยอยเก็บดอกค่ะ ดอกที่โทรมแล้วก็ ฉีดไตรโคเดอร์มาช่วงเช้านะคะ ก่อนออกจากบ้าน เพราะดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าช่วงนี้จะมีมรสุมนะคะ ก็เลยกลัวว่าน้องจะเป็นเชื้อรานะคะ ก็เลยฉีดเลย นี่ดอกนี้เริ่มร่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวเด็ดเลยนะคะ เด็ดเลยค่ะ นี่ค่ะนะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตะกร้ากลีบดอกไม้เรานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะแยกไว้แบบนี้ อันนี้เป็นตะกร้าใบไม้ค่ะ เก็บไปทิ้งแล้วตะกร้านึงค่ะ เมื่อวานนี้ได้เยอะเลยนะคะ อ๋อ อันนี้อะไร มีหนอนมีแมลงไหม นี่ค่ะ เขาเริ่มแบบโรยราแล้ว เราก็เก็บเลยดีกว่านะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากทราบวิธีการตัดแต่งทรงพุ่มของกุหลาบนะคะ เดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะ รอให้รอบนี้แบบว่าซาซาลงก่อน เดี๋ยวเราจะตัดแต่ง ใหญ่นะคะ ทั้งสวนพร้อมกันเนาะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูค่ะ นะคะ คอตเทจค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะ ดอกเขาใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ เขายังมีน้ำฝนค้างอยู่ที่ดอกอยู่เลยค่ะ เขาก็เลยคอตกแบบนี้เนาะ เพราะว่ากิ่งเขาเล็กค่ะเนี่ย แล้วดอกเขาฟูมาก พอฝนโดนนะคะ เขาก็เลยเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้กำลังจะบาน นะคะ นี่ค่ะ เมื่อวานเราไปเดินหาชุดโต๊ะสนามค่ะทุกคน นะ หาชุดโต๊ะสนาม ไปถึงขอนแก่นเลยนะคะ แต่ว่า ยังไม่มีที่ถูกใจเลยค่ะ ก็เลยเอาไว้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย จริงๆสนามเราก็สวนเราก็ไม่มีที่จะวางแล้วค่ะเนาะ แต่ก็เวลาชมสวนก็อยากจะมีที่นั่งนะคะ ก็เลยว่าจะ เอามาแบบว่าวางๆ จัดกระถางอีกนิดนึงนะคะ หาที่ว่างให้โต๊ะสนามนิดนึงค่ะ เนาะ ประมาณนี้นะคะ แต่ยังไม่มีที่ถูกใจ แล้วก็ช่วงนี้ ฝนตกด้วย ก็เลยคิดว่า คงไม่ค่อยได้ออกมานั่งชมเท่าไหร่เนาะ ก็มีแต่มาเดินดูแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็เข้ามาทำงานในสวนนะคะ แบบ เก็บใบ แต่งกิ่งใส่ปุ๋ยอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ เราก็เลยว่าเดี๋ยวสักปลายฝนค่อยไปซื้อนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อมาช่วงนี้ก็คงเอาวางตากฝนตากแดดไว้ในสวนเฉยๆนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จากหน้าสวนเนาะ ชัวเอมนะคะ เริ่มเฉาแล้ว นี่ค่ะ สวนวันนี้ รกๆค่ะ เพราะว่าเราเมื่อวานเราไม่อยู่บ้าน เราเพิ่งกลับมาถึงเมื่อเช้านะคะ ก็รีบเข้าสวนเลย เก็บใบร่วงดอกร่วงไปบ้างแล้วค่ะ บางส่วน แต่ว่า บางส่วนก็ยังเก็บไม่หมดนะคะ มันเยอะจริงๆค่ะ พลูมค่ะ พลูมนะร่วงละร่วงละค่ะ เนาะ เขาก็บานหลายวันแล้วนะคะ พลูม อุ้ยอุ้ย กลีบเขาสวยค่ะ ละมุนฟู เนี่ยค่ะ ใบเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ ต้องรีบมาเก็บออกเลยนะคะเนี่ย เชื้อรานะคะทุกคน เจอรี่เจนนิ่งค่ะ เนี่ย กำลังมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตูม ตูมมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น้องเขาเป็นอย่างนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ เจอรี่เจนนิ่ง โอเคค่ะ เดี๋ยวเอากลีบกุหลาบไปทิ้งแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บไปด้วยเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันเยอะค่ะ เนี่ยขนาดวายาซอง ว่าบานทนๆนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ย เพราะว่าฝนตกค่ะช่วงนี้ เนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขากำลังเตรียมจะบานค่ะ ทุกช่อเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็โทรมแล้วค่ะทุกคนค่ะ เก็บออกเลยนะ มานี้นะคะ มีเพื่อนๆถามเข้ามาค่ะว่าสูตรผสมดินปลูกทำยังไงนะคะ ก็เราทำคลิปให้แล้วนะคะทุกคน ลองกลับไปดู EP ก่อนๆนะคะ อันนี้ก็บานมาเรื่อยๆนะคะเนี่ย กลีบกุหลาบเรายังไม่รู้จะเอาไปทำอะไรค่ะทุกคน น้องชายเราก็เลยขอนะคะ จะเอาไปใช้ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไปทำอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวเก็บให้เขาไปค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ คอนสแตนต์ก็บานเต็มที่แล้วค่ะเนี่ย เริ่มร่วงเมื่อเช้าก็เก็บดอกไปเยอะ แต่เขาบานทนนะคะ คอนสแตนต์เนาะ เนี่ยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เรื่องปุ๋ยอะค่ะ ว่าเราใส่อะไรเนาะ ก็สรุปง่ายๆก็มีฮอร์โมนนะคะ คลิปที่แล้วได้บอกไปแล้วล่ะ แต่ว่าบอกอีกเผื่อว่ามีใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะคะ ก็มีฮอร์โมนไข่ผสมฮอร์โมนนมสดผสมฮอร์โมนน้ำซาวข้าวค่ะ ทำเองเนาะ สูตรน่าจะอยู่ใน EP ที่ 10 นะคะ ทุกคนค่ะ ผสมเลยหรือไม่ก็ใส่แค่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่เราอะทำไว้เลยค่ะ เพราะว่าวัสดุที่ใช้ทำอะมันคล้ายๆกันค่ะ มันใช้ด้วยกันได้เนาะ ก็ทำไว้เลยค่ะทีเดียว แล้วมันก็ใช้ได้นานค่ะ นะ นอกนั้นก็ใส่แค่ปุ๋ยละลายช้าเทอร์โมโค้ดนะคะ เราใช้ของเทอร์โมโค้ด มันเป็นเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นค่ะทุกคน เป็นสูตรแบบการลักษณะการละลายปุ๋ยอะมันเป็นแบบใหม่ เราก็เลยใช้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพเทอร์โมโค้ดให้ดูนะคะทุกคน แต่ถ้าใครหาเทอร์โมโค้ดไม่ได้ก็ใช้อะไรนะ ออสโมโค้ดก็ได้ค่ะ ที่เรารู้จักกันดีเนาะ ค่ะ ทุก2เดือนนะคะ แค่นั้นเอง นอกนั้นถ้ามีเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่ที่แบบใช้แล้วนะคะ เนี่ยเราเพิ่งเก็บไปนะคะ วันก่อนนะ เก็บไปเยอะมาก คอนสแตนต์นี่เขาชอบเป็นใบอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยนะคะ ก็มาอีกแล้วค่ะ หน้าฝนเป็นอย่างนี้แล้วค่ะ เพิ่งฉีดไตรโคเดอร์มาไปด้วยนะ เมื่อวานตอนเช้า นี่ค่ะ ถ้ามีเปลือกไข่ก็อย่าทิ้งนะคะ เอาไปตากแดดแล้วก็มาปั่นค่ะ บางคนก็บดบี้นะคะ แล้วก็วางรอบกระถางเลย แต่เราว่ามันทำให้กระถางดูสกปรกค่ะทุกคน เนาะ เราก็เลยเอาไปตากแดดแล้วก็ปั่นค่ะ ใส่เครื่องปั่นมันจะเป็นผงละเอียดนะคะ เวลาเราเอามาโรยกระถางมันก็จะไม่ดูแบบสกปรก ไม่ดูรกรุงรัง อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนเนาะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะทุกคน การดูแลต้นไม้เอาแบบที่เราถนัด แล้วก็แบบที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะคะเนาะ มันจะได้ไม่เหนื่อยไม่แบบว่าเกินไปนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าที่เราเล่าให้ฟังก็คือเป็นแบบที่เราทำค่ะ แกรแฮมโทมัสค่ะทุกคน เปิดเปิดปิดปิดบันทึกอีกแล้วนะคะ มีคนมาทักมาชมสวนกุหลาบค่ะ <laughs> ใครไปใครมาก็เข้ามาชมค่ะทุกคนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เราได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ นะคะ พูดถึงเรื่องกุหลาบเนี่ย เพื่อนๆโดนต่อต้านกันไหมคะ ตอนที่ปลูกกันแรกๆ <laughs> มีใครโดนต่อต้านไหมคะ ทุกคนคะ ตอนแรกเราก็ไม่โดนหรอกค่ะ เราตั้งใจจะปลูกแค่2ต้นเท่านั้นนะคะ ตอนแรก <laughs> บอกว่าจะปลูกแค่2ต้นค่ะ จริงๆอย่างนั้น คือตั้งใจอย่างนั้นจริงๆนะ เพราะว่าความรู้สึกของเราคือกุหลาบมันเป็นอะไรที่เลี้ยงยาก แต่เรามีความชอบกุหลาบอยู่แล้วนะคะ แต่เรารู้สึกว่าอุ้ยมันเลี้ยงยากจังเลย เรายังไม่เห็นใครเลี้ยงสวยเลยนะ คนแบบใกล้ๆแถวที่เรารู้จักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นแต่ในช่อง YouTube เนาะ ที่เขาเลี้ยงกันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แถวนี้เรายังไม่เห็นเนาะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรเราจะทำให้เต็มที่นะคะ สัก2ต้นพอค่ะ ตอนแรกก็สั่งมา2ต้นจริงๆนะคะ นะ แต่สักพักพอเราได้รู้ว่ามันมีทั้งกุหลาบเลื้อย กุหลาบพุ่ม กุหลาบพุ่มกึ่งเลื้อย กุหลาบตัดดอกนะคะ ทุกคน มันก็เหมือนกับว่าเราจะต้องมีทุกแบบเลยนะคะ นะ เป็นเหมือนกันไหมเอ่ย แล้วเวลาเข้าไปดูแม่ค้าไลฟ์นี่มันสนุกนะคะ มันน่าตื่นเต้นเนาะ ต้นไหนก็อยากได้ ต้นไหนก็อยากได้นะคะ แต่เราอยากจะบอกนิดนึงนะคะ ว่าก่อนที่เราจะสั่งกุหลาบหรือเอฟกุหลาบมานะ เผื่อมีแบบคนใหม่นะคะ เข้ามาฟังนะคะ เนาะ เราว่าวางแผนหน่อยก็ดีนะคะ ทุกคน ว่าเราอยากให้สวนเรามีเน้นกุหลาบเลื้อยหรือกุหลาบพุ่ม อยากให้สวนมีซุ้มหรือยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก่อนที่เราจะสั่งเราจะได้รู้ค่ะ ว่าถ้าเราสั่งต้นนี้มาแล้วเราก็ต้องซื้อซุ้มให้เขานะ อะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องเตรียมงบประมาณด้วยค่ะว่า กุหลาบเลื้อยเรามีกี่ต้นเราต้องซื้อซุ้มเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเราต้องเลี้ยงเขานานแค่ไหนถึงต้องซื้อซุ้มมาให้เขาหรือต้องซื้อมาเลยนะคะ เพราะบางทีซื้อต้นใหญ่มาซุ้มยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ จริงๆก็ถ้าทิ้งเขาไว้ไม่นานก็ไม่เป็นไรค่ะ หาไม้มาค้ำให้เขาได้ แต่ถ้าแบบ เขาพร้อมจะเลื้อยแล้วแต่ไม่มีซุ้มให้เขาเนี่ย มันจะลำบากเวลาลมฝนมานะคะ เนาะ ซุ้มมันก็ช่วยได้เยอะค่ะทุกคนค่ะ เวลาลมฝนมาเนี่ย ไม่ให้เขาล้มนะคะ เพราะกุหลาบเลื้อยเขาจะแบบว่าเลื้อยจริงๆค่ะ ถ้าไม่มีอะไรให้เขามัดเขาไว้เนี่ย เขาก็ค่อนข้างที่จะ อาจจะหักอะไรแบบนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กุหลาบวันนี้ ร่วงโรยกันไปเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ตัด แต่งกิ่งเขาแล้วนะ นี่ค่ะ แล้วพอตัดแต่งกิ่งรอบนี้เสร็จเราก็จะบำรุงนะคะ บำรุงเสร็จก็จะ พอเขาแตกดอกยอดใหม่เราก็จะเด็ดยอดเลยนะคะ เราอาจจะยังไม่ได้อัพกุหลาบสวยๆให้เพื่อนๆดูไปสักพักหนึ่งนะ นู่นแหละค่ะ กันยาตุลานู่นแหละเนาะ กว่าจะได้มา ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่า จะขอบำรุงดอกเขานิดนึง เพราะว่าอยากให้ฟอร์มเขาได้ค่ะ บางต้นก็ฟอร์มได้แล้วล่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แตกมาเต็มเลยเนี่ย บางต้นก็ฟอร์มได้แล้วล่ะ แต่อย่างชาร์มิ่งเปียโนเห็นไหมคะ ฟอร์มเขายังไม่ได้ค่ะ ถึงดอกเขาจะสวยแบบว่าดอกเยอะใบหนานะคะ เห็นไหมคะ ฟอร์มยังไม่ได้ค่ะ เนาะ อันนี้ก็ชัวเอมค่ะ เมื่อวานไม่อยู่บ้านฝนตกกลัวมากว่าน้องจะล้มนะคะ แต่ก็ไม่ล้มค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เริ่มปลอยๆลงมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ อเล็กซานดรีนนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวพวกสูตรกำจัดแมลงต่างๆนะคะ จริงๆเราก็ได้อธิบายไปแล้วเนาะ คลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวจะเอาผลิตภัณฑ์มาให้เพื่อนๆดูเลยละกันเนาะ คลิปหน้านะคะ เพราะว่ามันหมดค่ะทุกคน ตัวที่เราใช้อยู่ประจำอ่ะ มันหมด เพิ่งหมดไปนะคะ แล้วคราวนี้พอจะกลับไปสั่ง ใน Shopee อะค่ะ หาร้านไม่เจอแล้วค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อคือเหมือนร้านเขาเลิกขายอะค่ะ แล้วเขาก็เปลี่ยนไปขายเป็นสินค้าตัวอื่นนะคะ เราก็เลยหาไม่ได้แล้วนะ ยี่ห้อที่เราใช้อะ ทั้งไตโคเดอร์มา ทั้งบิวเวอเรีย ทั้งเมทาไลเซียมอะค่ะ ที่เราสั่งมาเป็นเซตรอบที่แล้วอะ เนาะ ไตโคเดอร์มาเราหมดค่ะ ใช้เยอะกว่าเพื่อนเลยเนาะ ใช้บ่อยค่ะ เฮอร์โซกินดอกนี้สวยมากนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย สวยเนาะ นะคะ ก็เดี๋ยวก็เลยลองสั่งของ SB Biotech มานะคะ สั่งมาทั้งเซตเหมือนกัน แบบว่าที่เราต้องใช้บ่อยๆอะค่ะ ไตโคเดอร์มา บิวเวอเรีย บาซิลัสนะคะ พวกนี้เนาะ แล้วก็ลองสั่งน้ำยาสารจับใบมาด้วยค่ะ เพราะว่า เราปกติเราใช้อะไรนะ น้ำมันมะพร้าวใช่ไหมคะ ผสม แต่เราอยากลองใช้สารจับใบดูนะคะ เผื่อว่ามันจะได้ผลดีกว่าเดิมค่ะ เรื่องใบสวย โอ้โห ต้นนี้อยู่ๆก็มีเชื้อราขึ้นเต็มเลยค่ะทุกคน อเล็กซานดรีน ดูสิคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกราตากบหรือเปล่า โรคอะไรนะ เนี่ยค่ะ ราใบจุดเหรอ หรืออะไร เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ มาเต็มเลย เมื่อวานยังไม่เห็นเลยนะคะ โอ้โห เนี่ยเพิ่งฉีดไตโคเดอร์มาไปนะคะ สงสัยจะไม่ทันค่ะ นะ แล้วหมดด้วยนะคะ เดี๋ยวรอของ SV Biotech เนาะ ที่เพิ่งสั่งไปนะคะ มาแล้วจะมารีวิวให้ทุกคนดูค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะรีบฉีดให้น้องเลยนะ นี่ค่ะ เก็บออกนะคะ เก็บออกไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาตัดทีเดียว นะคะ มานี้ค่ะ ฝนมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ นี่มองเคอร์นะคะ เนี่ยกำลังสวยเลย มองเคอร์ ค่ะ นี่เป็นกล่อง รกนิดนึงค่ะ นี่เป็นกล่องของอ่างน้ำนกอะค่ะ ที่เราซื้อมาเนาะ ยังไม่ได้เอาไปทิ้งค่ะ นี่ค่ะทุกคน มาอีกแล้วจ้า มูแลงเดลากาเลตค่ะ ตูมมาแล้วค่ะ กำลังแย้มนะคะ มูแลงนะคะ มูแลงค่ะ พลูมค่ะ พลูมก็เริ่มแบบโทรมแล้วนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพลูมจะมัดใส่ซุ้มแล้วค่ะ เนี่ยกิ่งพวกนี้นะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมาทยอยมัดใส่ซุ้มค่ะ นะ วันนี้เราไปหาเคสกันหรือยัง ยังไม่ได้ไปหาเคส โอ้โห ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่เก็บออกเลยนะคะ บิชอป เนาะ นี่ก็โทรมแล้วค่ะเนี่ย นี่ค่ะทั้งพวงเลย เห็นสัจธรรมจริงๆนะคะ พอมาปลูกต้นไม้เห็นชัดเลยเนาะ ทุกอย่างค่ะ มีมาแล้วก็ต้องมีไปนะคะ เป็นรอบๆอย่างนี้แหละเนาะ แล้วพอมาปลูกกุหลาบรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วค่ะ แป๊บเดียว ตัดดอก ตัดแป๊บเดียวใส่ปุ๋ย แป๊บเดียวหมดรอบดอกอีกแล้ว แป๊บเดียวก็แตกตามาอีกแล้ว นะคะ แป๊บเดียวปลูกไปแป๊บเดียวเอา เริ่มปลูกมีนาคม นี่กลางปีจะปลายปีแล้วนะคะ ทุกคน เร็วจริงๆค่ะ เวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ เนี่ยค่ะ เคสค่ะ ยังคงสวยค่ะ นะคะ เคส เห็นไหมคะ นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมา First Lady ดีกว่า จริงๆ First Lady เมื่อวานสวยมากนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ถ่าย เขาหนักกิ่งค่ะทุกคน สงสารจังเลยอะดูสิคะ หนักนะ หนัก First Lady นะคะ อึ๊บ นี่ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you.